สวัสดีค่ะ เพื่อน อยู่กับแม่บังอร in Norway มื้อนี้ก็พี่น้องข่อยลงทุนขนาดข่อยเห็นหมู่เพิ่นกินเนาะข่อยก็โอ้ยเนาะเบี้ยหน่อยหอยหน่อย แต่ก็อยากกินเนาะพี่น้องก็ลองเบิ่งมันจะแซ่บบ่นะก็โอ้ยกล่องนี่200กว่าพุ้นเด้เนี่ย275แม่นบ่รู้บ่ได้เบิ่งราคาประมาณ200กว่าพี่น้องหาเครื่องกิโลมาไกลเด้เนาะเมืองไทย เห็นหมู่กินก็อยากกิน เอากล้องฉันก็เบี้ยวจั่งซี้ฮะ เห็นความงามไปจ้ะบ่มีหยังหลายฟ้าวกินฟ้าวไปอีกคือเก่าเพราะว่าจะต้องไปเฮ็ดลูกชิ้นนะคะมื้อนี้ก็มีกุ้งที่เหลือจากอันหมูกระทะมื้อนั้นก็เอามาราดงาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่ากินไปเท่านี้ล่ะพี่น้องปอบนะขออนุญาตติดอันไม้จบๆเจ็บๆก็ได้เอาแบบธรรมชาติลงโทษนี่แหละสวยแบบธรรมชาติ สังเกตบ่ถ้าหน้าเหี่ยวๆคืออันยากจนเนี่ยพี่น้องถ้าหน้าผ่องใสคือแบบว่าชื่นมื่นคืออันมีตังค์นะจ๊ะเหยียดขากินรถเนาะอ่ะกับน้ำจิ้มสารพัดนึกของเรานั่นแหละหยับเข้าใกล้กันเนาะไม่ผิดหวังพี่น้องลืมเช็ดชูพี่น้องเป็นหยังคือว่าจะกินอาหารเก่าวะติเวลาอาหารใหม่ก็บ่ได้ทายแม่นบ่เพราะว่ากินกันเป็นครอบครัวแม่นบ่มีผู้อื่นนำแม่นบ่มีลูกมีเต้าแล้วบัดนี้อาหารที่เหลือก็คือเป็นอาหารที่มาลง YouTube บ่พี่น้องบ่คือหมู่เด้กินเหลือแล้วจั่งเอาแซ่บกุ้งดิบผักดองกับผักกระเทียมปลาดองพี่น้องส้มผักดองกระเทียมปลามันเข้ากันโหยโปะลงไปเป็น ตอนแรกก็ทรงเฮ็ดงามแม่นบ่ ตอนหลังเละตุ้มเป๊ะแม่นบ่พี่น้อง โอ้ย ยางมัดผม ปาจิโธ แซ่บอีหลี ส้มผัก อีกุ้ง อีกุ้ง แซ่บ บ่ได้ไปเก็บเองนะจ๊ะ กระเทียมน่ะ หมู่เพิ่นเก็บมาให้ ก็เลยคั้นส้ม ซั่นเด้ ก็คือหิวเลยจ้ะ เป็นคนมักกินดิบเนาะ เฮ็ดใด แต่ว่าบ่กินอย่างเดียวคือเนื้อดิบอะ ปลากุ้งหมึกก็กินอยู่ ดิบ บ้านเฮาก็กุ้งแช่น้ำปลาแล้วเนาะ แต่นี่ก็คือกุ้งรวมมิตรเข้าไป ช้อนมาซดน้ำเลยแบบ เห็นบ่ มันเม็ดงาเลยพี่น้อง ฟ้าวกินฟ้าวแล้วโลด จ้ะ ช้อน เฮ็ดแบบนี้ หนึ่งคำ และดิบเข้ากันพี่น้อง โอ้ย หนึ่งคำเนี่ย กุ้งนี่ไปแช่ฟรีซก่อนเด้อพี่น้อง บัดนี้มัวแต่ตั้งกล้องโดน มันก็เลยบ่ฟรีซบ่แฟนแล้ว มันคำนี้ มันคำนี้ คำใหญ่ๆ เลย ผักอันนี้ใส่นำ ผักนี้ใส่นำ ช้อน ว้าย นี่คำใหญ่เลยพี่น้อง ผักชีก่อน กุ้งตามไปเนาะ ยอด ใส่ผักดองตอนนึง นี่ มองลงไปก่อน คำใหญ่ๆ โลดพี่น้อง ลูกบ่อยู่เด้อจ้ะ อักอยู่อักกินก็ว่าได้เนาะ บ่แม่นดอก ลูกจั่งใดลูกก็บ่กินนะ ธรรมดาบ่เคยซื้อกินเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าชาวยูทูบแท้ๆ เด้ เห็นหมู่เพิ่นกินนะ ก็เลยแบบ ฉันต้องจัดแล้ววะ อันนี้มันแข็งนอกนุ่มในเหรอมั้ง เป็นบ่พี่น้อง ลองกัดเบิ่งก่อนนะ อ๋อ เออ แบบนี้แซ่บอยู่ บ่พี่น้อง ก็มันก็คือทุเรียนอ่อนแหละเนาะ แต่ว่า เม็ดลีบ เม็ดลีบกับทุเรียนอ่อนอันเดียวกันบ่เนาะ มันก็หวานนวลอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่จืด บ่จืดก็ดีแล้วแม่นบ่ บ่ได้กินทุกเทื่อดอก แต่มาอยู่อันนอร์เวย์นี่เพิ่งซื้อเนี่ย ครั้งที่สอง อันนั้นมัน ใยมัน สิกินหมดเลยแม่นบ่เนี่ย เบิ่งพูนี่พี่น้อง เบิ่งพูนี่ กินหมดละ เหลือไว้เดี๋ยวลูกกลับมาก็สิเหม็นอีก เบิ่งดู ไปเมืองไทยน่ะกินอยู่เด้อ อยู่นี่มันทั้งแพงนำ ย้าน ทั้งซื้อมาย้านมันบ่แซ่บพี่น้อง แต่อันนี้แซ่บอยู่ บ่ผิดหวัง กรอบนอกนุ่มใน ซาที่กินมันคาวเดียวเนาะ กินฮอดแกนมันเดียว <laughs> น้ำลายฟง มันแพงเนาะ โอ้ สมอยากอยู่ แซ่บๆ เนื้อนวล กำลังนึกภาพว่าย่างอยู่ในสวนหนึ่ง จังหวัดระยอง ว้าว กินเลียฮอดนิ้วพี่น้อง ฟ้าวกินไปเฮ็ดงานมาเนี่ย เสียเงินแล้วเราก็ต้องไปทำเงิน บอกพี่น้อง พอละ เนี่ย จุกแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามแม่บังอรแหน่เด้อจ้ะ แล้วก็กดกระดิ่งคำว่าทั้งหมดจังซี้นะจ้ะ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย แฮปปี้